สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยห่างหายกันไปนานมากๆนะฮะ 2-3 อาทิตย์ได้นะครับ พอดีมีปัญหานิดนึงนะฮะตอนนี้ก็กลับมาแล้วเต็มรูปแบบนะครับ ก็จะเป็น 1 วัน 1 คลิปเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างมาแรงมากในช่วงนี้ แล้วก็มีหลายท่านนะครับ ติดต่อมาทางหลังไมค์กับผมมากมายว่าพี่รีบ cast ด่วนเลยเกมนี้นะฮะ เพราะว่าแปลกันไม่ออกบ้างอะไรบ้าง <laughs> โอเคเกมนี้นะครับก็ตามที่มันเขียนเลยนะทั้งภาษาอังกฤษและญี่ปุ่นนะครับ BRAVELY ARCHIVE นะฮะ Archive ไอ้คำนี้เนี่ยไอ้ Archive เนี่ยผมเห็น ฝรั่งเรียก Archive นะผมไม่รู้ว่าเขียนแตกต่างกันยังไง เห็นมันแตกต่างกันยังไงไม่รู้นะ ก็เอาเป็นว่าเกมนี้ชื่อเกม BRAVELY ARCHIVE แล้วกันนะครับแล้วก็มีชื่อย่อนิดนึงนะฮะ D's report นะฮะ report ของ คุณดีนั่นเองนะครับ คุณดีไม่รู้คือใคร เป็นเกมฟอร์มยักษ์ของค่าย Square Enix นะครับ ก็ เรามาลองลุยกันแล้วกันนะครับ เอาบอกไว้ก่อนนะ คลิปนี้ผม cast สดนะครับ ไม่ได้เล่นมาก่อนเลย เพราะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคมาถึงหน้าจอ interface ของเกมนะครับ ก็จะมีอันนี้คืออันบนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว คือเป็น own ID มานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลัง อันล่างเกม Start นะฮะเริ่มเลยโยชนี่ ก็เสียงดนตรีก็โอเคนะ ตัวละครเท่าที่เห็นนี่ก็ฟอนต์เฟิร์นที่ทำก็น่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะให้ใส่ชื่อของตัวละครเรานะครับผมใส่เลย Shorty นะฮะแล้วด้านล่างเป็น friend code นะครับ พอดีผมยังไม่มีเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็น friend code นะครับ เว้นว่างไว้ได้นะ เพราะเราไม่มี friend code ก็ปล่อยไป โอเค เอาละ เป็นยังไงเอ่ย มีการดาวน์โหลดนะครับ ก็รู้สึกว่าจะใช้ระยะเวลาสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครบอกมาด้วยนะ โอ้ ก็ทำได้ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะฮะ น่ารักทั้ง 2D ทั้ง 3D 3D ออกแนวบ้องแบวเล็กน้อยนะฮะ ก็มี stat ด้วยนะ stat ก็ HP พลังต้องป้องกันพลังโจมตี พลังป้องกันเวท โจมตีเวท เนี่ยโจมตีเวท ป้องกันเวท นี่อะไรวะ โจมตีกายภาพ ป้องกันกายภาพ นี่ผมมั่วนะฮะ แต่ผมจำตัวอักษรได้ <laughs> โอเค ก็รอดาวน์โหลดสักครู่ฮะ เอาไฟล์ใหญ่อยู่เหมือนกันเนอะโอเค เอาล่ะโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องนะฮะ เจอคนแรกเลยนะครับ เป็นนักบวชมั้งเนี่ย ชื่อฟรานซ์นะฮะ skip เลยแล้วกันเนอะเนื่องจากผมต้องการเน้น gameplay เป็นหลักนะฮะไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับ ตามสไตล์ของผมเอง แล้วจุดประสงค์ของคลิปนี้คือแค่แนะนำระบบเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้หวังว่าจะ cast ไปยันจบอะไรอย่างนั้นนะฮะ โอเคก็นี่เป็นลักษณะของ dungeon นะครับ ออกแนวแบบ 2.5D นะครับ ก็คือตัวละครเป็น 5D เล็กน้อยและฉากเป็น 2D นะฮะ คลิกที่ศัตรูแล้วไงล่ะ โอ้โห เดินไปไปตี้เลยครับ <laughs> เข้าใจว่าไอ้พวกเนี้ยจะเป็น tutorial ตัวก็จะเก่งๆหน่อย โอเค ลองดูครับว่าเล่นยังไง battle นะครับ เขาให้กดที่ character นะฮะ touch อ๋อ upper แล้วก็ คำว่า flick ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยภาษาอังกฤษไม่แน่ใจนะ ก็คือเป็นการโจมตีนั่นเองนะครับโทษที flick หมายถึงเอานิ้วเราเลื่อนนะฮะอันนี้ก็จะมี touch 2แบบนะครับ upper กับฝั่งซ้ายนะฮะเราลองเลื่อนไปทางซ้ายตามที่มันบอกนะครับ อันนี้กดในนิ้วนะ やってみるหมายความว่าเราจะทำเราจะทำตามมันอะやってみるนะ โอ้いきますฟันแบบอย่างแรงนะฮะอ่ะอย่างนี้ไงต่อ โอเค2 combo แล้วไงล่ะ2 hit combo combo จะเพิ่ม damage มากขึ้นนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็น <laughs> เดี๋ยวก่อนเคลื่อนข้างบนได้ไหมเออได้ด้วยเว้ย เฮ้ย แล้วข้างบนข้างล่างต่างกันยังไงวะ เท่าที่ผมเห็นนะคือศัตรูเนี่ยมันจะมีเหมือนกันให้เรา flick หรือเลื่อนไปไม่เหมือนกัน อันนี้อะไรเนี่ย เมื่อจบแล้วก็จะ มีโบนัสด้วยนะ โอ้โห แบบ1 turn จะได้ PQ 30% PQ คืออะไรวะ เงินเหรอ ไม่รู้นะอันนี้ผมมั่วนะ อันนี้ก็คือโจมตีทั้งหมด7 combo overkill น่าจะหมายความว่าโจมตีแบบ ศัตรูแบบตายแบบเลือดสมมติเลือดศัตรูเหลือ10เราตีมันตายแบบ damage 40 50อะไรเงี้ย overkill คือเลือดมันเหลือน้อยมากๆแล้วเราโจมตีมันเข้าไปได้แรงมากๆ นั่นคือเกมอื่นนะครับ <laughs> เกมนี้ไม่รู้กูพูดทำไมวะเนี่ยต่อมานะนี่จบด้วยถ้าไม่ตายนะครับ โอเคก็ไปเลยลุยต่อ มีระบบ auto นะเมื่อกี้เห็นแบบแวบนะแต่มันไม่รู้ว่ามันจะให้ auto หรือยังนะ เนี่ยตัวละครเราจะมีเห็นไหมครับ มีเลื่อนไปข้างบนกับฝั่งซ้ายได้ upper กับ down คืออะไรอะ combo เหรอ เดี๋ยวชาร์จตัวนี้ copper อ่ะ upper อ่ะやってみるฉันจะลองดู upper นั่นไงอ่ะ อ๋อ upper ก็คือความแรงจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเรา upper ไปเรื่อยๆอ่ะตัวนี้ก็ upper ได้นะอ้าวนี่ down เหรอ เป็น combo นั่นเองนะฮะก็คือ upper เหมือนกับ ตีให้ศัตรูมันลอยขึ้นไปแล้วก็ตบลงมาพัวเข้าใจแล้วครับ นี่เป็นการ combo นะฮะ ต้องดูตัวละครเราด้วยนะ ว่าโจมตีอะไรยังไงได้บ้างนะครับ นี่เขาบอกว่าเวลาทุกครั้งที่โจมตีก็จะผลึกก็จะหายไปนะฮะ แล้วเมื่อศัตรูตายก็จะได้ผลึกกลับมาหนึ่งอันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะ เอาละอันนี้ก็จะมีอ๋อมันจะมีบอกนะครับว่าไอ Jewel นะไอ Jewel ขอเรียกว่าเพชรแล้วกัน คือเพชรมันจะมีหลายแบบนะ สีฟ้าก็ธรรมดา ถ้าเป็นเพชรอย่างนี้ก็คือโจมตีแรงนะฮะ แรงขึ้นกว่าเดิม 2 เท่านะฮะ แล้วก็อันนี้ Magic Amesis Magic Amesis นะครับ โจมตีเวทแรงขึ้น 2 เท่า มั้ง โออะไรเนี่ยโอบาสนะฮะไม่รู้เว้ย อ่านไม่ออกตั้งหลายตัวเนี่ย พวกคันจิอ่านไม่ค่อยออกเลยฮะ Life Ephemeral นะอันนี้เติมเลือดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Swing Duel โจมตี 2 ครั้งนะฮะ โอเคอ่ะ เข้าใจแล้ว ได้ Swing Duel มานะ เลือกได้ไหม เลือกไม่ได้นะ ต่อไปต้องเป็นอันนี้ ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเลื่อนไปทางซ้ายแล้วเลื่อนไปทางขวาจะเป็นไง เพราะงี้เราเลือกข้างบนแล้วตบลงมาข้างล่างก็จะเป็น combo นะฮะเดี๋ยวลองดู ไม่มีตัวไหนฝั่งซ้ายนะครับ อุ้ยมันตีหมู่เหรอ ไม่เป็นไรเลื่อนไป
データ採取。
เลื่อนให้หมดเลื่อนให้หมด
そこね。
ฮิวด้วยนะเนี่ยนี่คือตัวฮิวเรานะฮะ <laughs> สบายเลย ชิงวินโอ้โหผ่านแค่ภารกิจลับผ่านแค่อันเดียวนะฮะแย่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  ถึงบอสแล้วครับมา ใช้ได้เลยเนี่ยชอบเลยอะ <laughs> ภาพก็ทำโอเคนะฮะระบบการเล่นก็หลากหลายอ่ะเดี๋ยวผม combo เลย upper ไปดิรู้แล้วยัดเต็มมือ upper ไปหัว เอาล่ะ upper ไม่ขึ้นเหรอยังไงอ่ะอันนี้ให้ upper อีกครั้งนะครับ upper อีกครั้งไป สองที่อ่ะนี่ขึ้นแล้วคือบางทีมันไม่ได้ลอยตลอดไงต้องดูศัตรูด้วยนะอย่างอันนี้มันลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็อันนี้ถ้าเกรดเต็มก็จะ double click นะฮะเพื่อเป็นการใช้ skill นะฮะเนี่ยถ้าเต็ม double click เอาเฮ้ยโอเคเป็นการใช้ skill นะฮะ Black Assault โอ้โหโอ้โห ถึงขั้นกระตุกเล็กน้อยนะครับผมเล่นใน BlueStacks นะฮะเล่นได้นะแอนดี้ไม่ได้ลองนะฮะ <laughs> อ้าวอันนี้ก็ได้อันอีกอันหนึ่งที่ผมบอกก็คือ จบด้วยท่าไม้ตายนะฮะ ก็ถ้าอยากได้โบนัสอีกอันหนึ่ง Overkill ก็แนะนำให้ ตีมอนให้เลือดเหลือน้อยก่อนแล้วก็จบด้วยท่านั้นก็จะได้อีกอันหนึ่งจบ dungeon เคลียร์แล้วไหมโอเคไปเคลียร์ไป สนุกดีนะระบบการเล่นแปลกคือเกมญี่ปุ่นมันดีอย่างนี้แหละคือระบบมันไม่ค่อยไปซ้ำจำเจกับชาวบ้านเขาอันนี้เราได้ Crystal Archive มา แล้วก็ได้ตังมา EXP ขึ้นกันกระจุยกระจายนะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้ตีนี้หรือเปล่านะครับคือหลายๆเกมอ่ะตอนมัน prologue อ่ะมันจะเอาตัวเทพมาให้เราเล่นไงแต่พอไปเล่นจริงๆแม่งเอาตัวกากๆมาให้แล้วเราต้องสุ่มเอง แล้วดูเกมนี้นะครับ นี่คือเมนูนะมี 1 2 3 4 5 6 เมนูเท่านั้นเองก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับก็บ้านๆเลยมี home มี dungeon นะ character shop แล้วก็คาชาปองนะฮะเหมือนเกมคล้ายๆเกมทั่วไปนะฮะ ก็สำหรับ dungeon ก็จะมีอีเวนต์ด้วยแล้วก็มี character ด้วยเหรอ ไม่แน่ใจเว้ยอันนี้เขาบอกต้องเล่นผ่านด่าน3ขึ้นไปก่อนนะฮะไม่เป็นไรเอาเราตาม dungeon ก่อน อันนี้ก็จะเหมือน dungeon ทั่วไปครับคือจะมีเป็นชั้นๆนะฮะเข้าไปใน map ก็มีเป็นชั้นๆนะก็เลือกเพื่อนมาด้วยนะครับนี่เลือกเพื่อน นี่ก็มีบอกนะ combo มีอะไรบ้างมีบนกับซ้ายนะครับ <laughs> ไอ้นี่โจมตีเวทนะตัวนี้ดาบเวทนะครับ เอาล่ะ ไหนเพื่อนล่ะเพื่อนน่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อ๋อ support อยู่ตรงนี้นะฮะมันตี้เราไปได้5คนนะครับแต่ตอนนี้เราตัวละครไม่พอนะมี4ตัว ไป dungeon สู้กับบอสมีโอกาสได้คริสตัล มั่วอีกแล้วครับ อ่ะ ยังไงต่อลุยดิหนูรออะไรล่ะ เฮ้ยแล้วทำไมไอ้นี้มันดำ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 นี่หมายความว่าไปตีไม่ได้เหรอ ช่างมันอะ
押してまいります。
โอ้โหเอาละเอาไงดี auto เลยไหมนี่คือ auto นะ auto เห็นไหม คือ auto มันก็ดีอย่างกับเสียอย่างแหละก็คือดีก็คือตรงที่ไม่เสียเวลาเล่นนะฮะแต่ข้อเสียคืออาจจะไม่ได้โบนัสเท่านั้นเอง แค่นั้นแหละ โชว์เป็นไง แล้วมีใช้ item ด้วยนะ แต่เรายังไม่ถึงขนาดต้องไปใช้ item ไง Wins อันนี้ได้ Overkill Overkill 2ตัวด้วยนะ EXP ได้มากกว่าเดิม เออ ดีเหมือนกัน มัน auto อย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้ combo นะ เออ ต้องระวัง มันมีหีบนะ มีหีบด้วย เร็วโย่โหนี่ศัตรูเยอะครับ auto ไป auto ไปแล้วนะ auto กดอีกนะฮะ ไม่ได้กดทีเดียวนะฮะ ต้องกดอีก โหสองทีนะฮะ โอ้โห อีกว่า heal staff เนี่ยโจมตีและ heal ไปด้วย เจ๋งจริงๆ
出ちゃ嫌ですよ。
โอ้โหร่วงไหม magic ไหม โอ้โหร่วง <laughs> สะใจจริงๆเวลาได้ผลึกมา
データ整理します。
ก็ต้องเดินไงได้ผลึกอะไร ถ้าได้ผลึกโจมตีเวทก็ให้ตัวตีเวท ต้องอ่านนะฮะ ว่าเป็นโจมตีเวทหรือโจมตีปกตินะ ได้หีบครับ ได้ potion ธรรมดานะ ไม่เป็นไร ลุย เจอบอสก็ auto ไปฮะ เอ้ยด้านบนมีบอกนะ ได้ตัวละครกี่ตัว EP เท่าไหร่เงินเท่าไหร่นะฮะ ไป ลุย auto โชว์ เฮ้ย ใช้ท่าได้แล้วนี่หว่า แต่ผมไม่รู้มันจะใช้เองหรือเปล่านะ ดูจากสภาพไม่น่าใช้นะฮะ อ๋อเออ ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใช้กับบอสแล้วกัน เล่นเองดีกว่า ตบไม่ได้ฮะ Holy หัว แล้วผมไม่ตบข้างล่างวะ double click ดิ ตัวนี้เป็นตัวเก่ง ไป เป็นการโจมตีแบบ upper นะฮะ หัวสองฮิตไม่ตายเว้ย เฮ้อโดนตีเลย ถ้าเกิดผลึกหมดกลายเป็น turn มันนะวันนี้เราสบายละ double click ไป การสไปซ์ถ้าตายจะได้โบนัสด้วยนะครับ เอาได้นะฮะโบนัส ปิดด้วยถ้าไม่ตายฮะ overkill มีไหม ไม่แน่ใจฮะอ๋อมีนะ ก็คือไอ้กบ2ตัวเหมือนกัน เมื่อกี้นั่นเองที่เรา overkill ไป นี่ได้อะไรมาเนี่ย ได้สนับมือแบบบรอนซ์มานะ ก็คือของกลางนั่นแหละ จบแล้ว dungeon bye ไม่รู้ว่าจะมี yes กับ no ทำไม yes หมายความว่าไง หมายความว่าให้เราไปเดินเล่นใน dungeon อีกเหรอ ไม่เข้าใจเว้ย level up ก็จะมีบอกครับ stamina เพิ่มขึ้นนู่นนั่นนี่เพิ่มขึ้นนะฮะ เลเวลไม่ up เลยครับ นี่เรียบร้อย คือเมื่อกี้มันเหมือนกับเป็น mission ลับอะ่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็เล่นให้มันดีๆอ่ะมันก็ผ่าน อ่ะ skip ไปเลยนะครับ ผมไม่ดูนะฮะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า คือระบบเกมมันสอนมาหอมปากหอมคอแล้วไง มี home อะไรอยู่ตรงนี้ด้วย เข้ามา daily login แล้วนะฮะ ก็เข้าใจว่าน่าจะหมดช่วงการสอนแล้วล่ะ login bonus โอเคก็อ่ะมาดูเมนูที่เหลือกัน ด้านขวาบนเป็นเมนูนะฮะ ก็โอ้บานเลยเว้ย option นะครับ ดูซิปรับอะไรได้บ้าง ปรับเสียงนะฮะ อันนี้ก็ปรับเป็น push อะไรเนี่ย บัตอ๋อ Battle Effect ครับ จะปิด อ๋อ นี่คือเราปิดอยู่แล้วนะฮะ ก็คือ อันนี้เป็นเอฟเฟกถ้าอยากเอฟเฟกตะการตานะครับ ก็เปิดไว้นะ และอันนี้เป็นไกด์นะฮะ ก็คือจะคอยสอนตลอดไม่ต้องเปิดหรอกนะก็ปิดปิดไป อันนี้คือ Data Backup นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะย้ายเครื่องต้องเข้าที่นี่นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมจำได้ตอนแรกสุดที่ผมบอก ที่มันมี2เมนูอ่ะ เมนูบนเป็นย้ายเครื่องมา เพราะนั้นก็เข้ามาทำที่นี่ได้นะ แต่ว่ารู้สึกมันจะโหลดเว็บอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูแบบคร่าวๆไง อันนี้ก็มีข้อตกลงเบื้องต้นนะ service เราไม่อ่านอยู่แล้วครับ มันเลื่อนยากอ่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเว็บไง เป็น web view มันเลยเลื่อนยากนิดนึง นะ ยอมรับฮะ อันล่างนะฮะ แล้วก็อันล่างต่อ หรือมันให้อันล่างตั้งแต่แรกแล้ววะ โอเค อ๋อ ก็จะมีการ backup ได้หลายวิธีนะครับ Facebook Twitter Mixi หรือ Google ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เลือกเอานะ ผมลองเลือก Facebook ดิ มันก็คงเปิด Facebook มาให้เราไอ้นี่แหละ ให้เรา เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ให้เรา connect กันแหละ โอเค ก็ไปทำกันเองแล้วกันเนอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ อันนี้ก็บอกเกี่ยวกับว่าเรามีเงิน cash อันนี้คือเราไม่เคยเติมเงินอะไรเกี่ยวกับเงิน cash เลยนะฮะเนี่ยเด็ศูนย์ นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารประจำวันนี่เป็นเกี่ยวกับเพื่อนนะมาดูดิ เผื่อมันมีรหัสชวนเพื่อนอยู่ตรงนี้ไงมีจริงๆด้วยนะ เพราะนั้นตอนต้นเกมนะ ก็เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนแต่ละคน add มาเนี่ยได้10น่าจะเป็นเงิน cash 10 10เลยเหรอวะ แล้วถ้าเพื่อนเลเวล10ก็ได้อีก10โอ้โห เพราะนั้น ปั๊ม ID เฉยๆไม่ได้นะฮะ เพราะปั๊ม ID เนี่ย ถ้าเพื่อนผ่าน tutorial จะได้แค่10ถ้าเพื่อนเลเวล10ก็ได้อีก10เพราะนั้นหาเพื่อนจริงๆมาเล่นกันนะฮะการนี้เป็น ID ของผมไม่ต้อง add มาก็ได้ครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยบอกตรงนะฮะบอกตรงเลยครับไม่ค่อยว่าง <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นข่าวสารเหมือนกันนะไม่ต้องซีเรียสละอันนี้ serial code ถ้าเกิดว่าไปร่วมกิจกรรมอะไรของเกมได้ serial code มานะอย่างเช่น ลงทะเบียนล่วงหน้าอะไรเงี้ยก่อนเกมจะมาก็สามารถมาที่ serial code ตรงนี้ได้นะครับ คู่มือนะอันนี้เปลี่ยนชื่อเหรอเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เปลี่ยนได้ด้วยแต่ไม่เปลี่ยนนะHelp นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นข่าวสารกระดานกระเดินอะไรไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็คือจะเป็น เมนูทั่วไปนั่นเองนะครับโอเคกลับมาดูด้านล่างนะมีเมลมา8อันเข้าใจว่าน่าจะเป็น ของขวัญนั่นแหละนะเต็มเลยนะฮะแล้วรับทั้งหมดยังไงมีนะฮะด้านบนนะฮะรับทั้งหมด โชว์รับไปเลยนะฮะก็ได้ เงิน cash 28เอ้ยยังรับได้อีกเหรออ๋อนี่รับไปแล้วนะครับมีสัญลักษณ์ขึ้นรับไปแล้วนะฮะลบไปเลยนะฮะรับแล้วลบนะฮะโชว์ จะได้ไม่เกะกะไงเรามีตั้ง28 cash นะฮะเดี๋ยวเราเอาไปเพิ่มเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราไปบุญใครจะปองกันนะนี่ friend ดูสิ friend ก็ อ๋อ friend นี่เกมนี้ใช้ระบบ follow นะฮะก็คือจะคล้ายๆเกมญี่ปุ่นหลายๆเกมคือเพื่อนไม่จำเป็นต้อง add กันอ่ะก็คือสมมติเราชอบคนนี้เรา follow ไว้นะครับเราก็เอาเพื่อนคนนั้นมาลุยได้นะฮะก็เราสามารถ follow ได้21คนแล้วก็มีคนอื่นมา follow เราได้52คนเมื่อเลเวลสูงขึ้นก็จะเพิ่มมากขึ้นมั้ง <laughs> มันแล้วแต่เกมไงบางเกมก็ต้องเสียเงิน character มาดูสิครับว่ามีอะไรบ้าง คือยังไม่เห็นระบบอัปเกรดตัวละครไงก็เลยเข้ามาดูก่อนมีนะฮะการอัปเกรดตัวละคร มาดูปาร์ตี้ดิ ก็ไม่มีอะไรครับตรงไปตรงมาก็เลือกตัวละครได้แต่ตัวละครผมมีนิดเดียวเองไงงั้นเดี๋ยวผมค่อยกลับมาที่ character นะครับขอไปเปิดคาชาปองก่อนไปคาชาปอง shop ก่อนฮะเรียงไป shop ก็มีซื้อเงิน cash นะครับเพิ่มช่อง character เติม stamina นะครับเติม energy ให้เต็มนะฮะ คาชาปองให้มาดูกันมีกี่แบบ เอาละคาชาปองก็อุ้ยอะไรเนี่ย มีโอกาสได้เนี่ยอีเดียลีไอคนนี้แหละที่มาช่วยเราก่อนหน้านี้นะ เป็นตัวละครความแรง5ดาวนะครับ เดี๋ยวก่อนเลื่อนไปอีกดิ อ๋อ คือมันเป็นเหมือนกับโปรโมชั่นช่วงเนี้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แพ็คนะคือมันบอกว่าตอนนี้เรามีโอกาสได้ตัวอะไรบ้าง คาชาปองใช้หินเวทมนต์15อันนะครับต่อ1ตัวอ่ะเปิดเลยฮะ โอเคขาดไป2อันไม่งั้นได้เปิด2ตัวครับ เซ็งเลยไม่มี friend code หรือไงวะ เห็นมีแต่ใช้เพชรนะครับ โอ้3ดาวนะครับคูรุมิอ่านไม่ทันคูรุมินะฮะเมื่อกี้นามสกุลอะไรไม่รู้เป็นใช้ดาบนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนึง ตอนนี้เราก็ไม่มีแล้วครับรู้สึกว่าไม่มีระบบ เปิดคาชาปองด้วย friend point นะฮะผมไม่เห็นนะครับแต่อาจจะมีแต่ผมไม่เห็น <laughs> โอเคอะมาที่ character กัน การตั้งตี้คงไม่มีอะไรมากนะครับก็เลือกแค่ช่องที่เราต้องการแล้วก็เปลี่ยนนะฮะอันที่2ดูที่ character นี่บอกทั้งหมดครับว่าเรามี character อะไรบ้าง อันที่3นะฮะเป็นการอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับเป็นการอัปเกรดนั่นเองนะฮะก็เอาตัวละครที่ไม่ใช้แล้วพอดีผมใช้หมดแล้วนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวกัน เอาคนไหนดีวะ เอา นี่ละกันนักบวชนะฮะ ก็เนี่ยเอาคนที่เราไม่ได้ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบนะก็จะมีบอกว่า skill จะเพิ่มอะไรยังไง XP เท่าไหร่นะฮะ PQ จะเพิ่มไปเท่าไหร่นะก็จะมีบอกหมดก็อัปเกรดเกมเหมือนเกมทั่วไปอ่ะในการอัปเกรดนี้น่าจะเป็นวิวัฒนาการนะครับใช่เลยนะฮะก็คือ ต้องหาของให้ครบนะครับแล้วก็ใช้ PQ นี่ก็ได้จากการพาไปลง dungeon นั่นแหละซึ่งถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับผมมี PQ แค่200เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต้องลงไปเรื่อยๆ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 แล้วก็หาตัวละคร อันนี้ผมคิดว่า มันไม่บอกนะครับเหมือนกับว่าเราต้องเจอตัวนี้ก่อนแล้วมันถึงจะโผล่ออกมานะครับเนี่ยก็จะมีบอกด้วยว่าจะเก่งขึ้นยังไงนะครับก็คือจะคล้ายๆเกมทั่วไปนั่นแหละแต่ต้องพึ่ง PQ ด้วยนะฮะ อันที่5นี่ขายตัวละครนะครับไม่มีอะไรพิสดารอันที่6อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์นะครับเพราะดูจากชื่อแล้วนะลองกดดูดิ กดอะไรกับมันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวอันสุดท้ายอ๋ออันสุดท้ายนี่ขายอุปกรณ์งั้นแสดงว่าการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยต้องไปกดที่ตัวละครอันนี้ผมมั่วนะลองดูก่อน กดเข้าไปดูปั๊บ นี่อะไรวะ ใช่ด้วยนะเพราะนั้น การที่จะติดตั้งของเนี่ยต้องเข้ามาที่หน้าตัวละครแล้วติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวเนี่ยติดตั้งได้อันเดียวนะฮะที่ช่องว่างๆตรงนี้นะผมเดาถูกด้วยนะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแทบจะทุกเมนูและก็ไม่มีอันไหนละมีแค่บางอันที่ผมไม่ทำให้ดูแต่พูดได้ฟังนะครับ ก็ถือได้ว่าระบบเนี่ยไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะแต่ว่าการเล่นนี่สนุกนะครับมีการคอมโบมีงัดขึ้นไปฟ้าแล้วก็โดดตบลงมาข้างล่างนะครับมีการโจมตีเวทจำโจมตีนู่นนั่นนี่มีคาชาปองนะฮะ ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งตัวละครเนี่ยออกแนวแบบ 2.5D นะครับแล้วภาพวาดเสียงดนตรีผมว่าใช้ได้หมดนะครับไม่ผิดหวังที่เป็นค่าย Square Enix นะสำหรับเกมนี้นะฮะชื่อเกมอะไรนะ BRAVELY ARCHIVE นะ Archive นะโทษที <laughs> BRAVELY ARCHIVE นะครับ D Pot มั้ง ลืมทุกทีเลยมาท้ายคลิปทีไรลืมชื่อเกมทุกทีเอาเป็นว่าเกมนี้สนุกมากนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหาเกมที่แบบว่าระบบมันๆเกมญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างมีคุณภาพหลายๆเกมเกมนี้ก็หนึ่งในนั้นนะฮะวันนั้นไม่ควรพลาดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นาย Shorty ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เกมอะไรนั้นโปรดติดตามกันต่อไปครับขอให้โชคดีครับบ๊ายบายครับ